Hey yo what's up ตามสัญญาค่ะ เราจะมาแต่งหน้าลุคอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้องขอแว่นก่อนนะ เออ ว่าไงดี ก็จะเป็นการ review เครื่องสำอาง flowerknows ไปด้วยนะคะ แต่ก็อ่าอาจจะมีพูดถึงของในคลิปอื่นๆด้วยนะ อืม คลิปแกะกล่องแยกนะคะ ก็คืออัดไปแล้วนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นชื่อลุคไปมหาลัยแบบสาวซ่าแก่นเซียวนะคะ เราจะมาเริ่มจากลงตัวนี้นะคะ ชื่อฮาดาราริเบะนะคะ พูดเล่นนะคะ อันนี้เป็นฮาดะบิเรอินะคะ เป็นพรีเมียมเนาะยังไม่หมดเลย เป็น acne care นะคะ ก็ทาไปก่อน ทาคอด้วย แล้วก็พัดนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบ เอ่อ คลิปเงียบนะคะ แต่รู้สึกว่าไม่ได้ มันต้องพูดใส่ซับก็คือไม่ work นะคะ นี่ ก็ทาไปเลยนะคะ คลิปนี้จะค่อนข้างเร็ว ไม่ได้ลีลาอะไรมาก กึ่งๆ mini review แล้วก็แต่งหน้าไปด้วย จากนั้นนะคะจะลงเป็นฮาดาราโบะนะคะ เป็นคนละยี่ห้อกันเนาะ นี่ อันนี้ฮาดะบิเรอิ อันนี้เป็นฮาดะลาโบะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเรื่องชุ่มชื้น ตัวเมื่อกี้จะเน้นแบบเรื่องสิวนะคะ อันนี้ก็คือหยดไม่เยอะ เพราะว่าแบบนิดเดียวก็คือทั่วหน้าแล้วนะ รู้สึกว่าตุ้มหูห่วงน่าจะแบบเข้ากว่าไหมลุคเนี้ย แต่คือขี้เกียจเปลี่ยนแล้วนะคะ ในวัน vlog ไปเรียนเดี๋ยวจะมีแบบอัดคลิปไว้ให้ด้วยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบแต่งหน้าคร่าวๆ feel แบบซ้อมแต่งหน้าแล้วก็ review ของนะคะ ก่อนมอเปิดนะจ๊ะ เหนื่อยมากนะคะ อันนี้จะเป็น โน ดี บี โอ นะคะ ที่ทำ review ไปแล้ว กันแดดของเราบีบไปเลย ก็คือแต่งเสร็จถ่ายรูปเล่นเอาคุ้มนะคะทุกคน เราจะไม่เน้นแบบทาอะไรตรงคอเลยนะคะ เราจะทาแค่กันแดดอย่างเดียว เพราะเดี๋ยวคอเสื้อเหลือง <laughs> ซักออกได้อะ แต่มันแบบซักออกยากมากแก เข้าลัทธิหน้าลอยแล้วนะคะ มันคือทางลัดของคนขี้เกียจซักผ้าแบบสะอาดขั้นสุดนะคะ นี่ก็ทาไปเลย ทุกคนเห็นปะมันแบบ มันไม่มันเลยอะ แป๊บเดียวคือไปแล้วอะ ซึมเข้าหน้าแล้ว ก็ยังมีความสนุกกันแดดกับหน้านะคะ รู้สึกได้ว่ามีกันแดดที่หน้า ไม่ได้แบบทาแล้ว หุ้ย หายไปเลยขนาดนั้นนะคะ แต่แบบเออ ยังฟีลมีกันแดด แต่แบบค่อนข้างเนื้อเบาเลยนะคะ ใครที่แบบผิวมันนะคะ ก็น่าจะชอบมากๆเลย แต่ผิวแห้งก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ไม่ปรับสีผิวนะคะ เป็นกันแดดธรรมดานะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาลง cushion กันนะคะ เป็นของ เอ่อรันนะคะ เป็น InStyle Cushion by ป้อมวินิตนะคะ ที่ทำรีวิวไปแล้วเช่นกัน ตัวนี้นะคะค่อนข้างเกลี่ยง่าย แต่ก็ต้องรีบเกลี่ย แล้วก็มีความ matte เนื้อเข้มข้นนะคะ ใครไม่ได้อยากปกปิดมากนะคะ ก็คือบีบนิดเดียวพอนะคะ อืม ตอบโจทย์สำหรับคนที่หน้ามันนะคะ และสีผิวประมาณเรานะคะ เป็นผิวขาวเหลืองอะไรเงี้ยกลางๆเนาะ ก็คือแตะๆเลย คือวันนี้นะคะ จะเน้นความเป็นแบบสีๆบนหน้า ไม่ได้เน้นความ ผิวเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะคะ นี่ก็ทาไปเลยเห็นไหม นิดเดียวก็คือปิดแล้วนะคะ แล้วเลยแบบโอเคค่อนข้างแบบทาบางมากๆเลยนะคะ ใครไม่ชอบมือเลอะซื้อแปรงหรือว่าใช้พับได้นะคะ แต่เราถนัดใช้มือรู้สึกว่ามัน มันเร็ว มันประหยัด แล้วก็รู้สึกว่ามันเกลี่ยได้ดีนะคะ นี่ทาไปเลย หน้ามันก็จะมีความเนียนขึ้นหนึ่งระดับ หลายระดับเลยแหละ แค่นิดเดียวก็คือเนียนแล้วเห็นไหม คือไม่ต้องทาอะไรเยอะนะคะ หน้าก็แบบแบบ เหมือนแบบผิวดีแต่เกิดแล้ว ดูใกล้ๆก็จะแบบเออเห็นความรองพื้นนิดนึง นะคะ แต่ถ้ามองไกลๆก็คืออุ๊ยไม่เห็นนะ มีสิวขึ้นนะ แล้วก็ขยันบีบด้วย เดี๋ยวต้องแบบไปใช้มาร์คลดสิวนะคะ อืม ตอนนี้นะคะ ผิวก็แบบ มีความ matte นะคะ มีความหนุบๆนิดหน่อย แล้วก็จะมาลงเป็นแก้มนะคะ วันนี้เราใช้เป็นครีมบรัชนะคะทุกคน เป็นโทนน้ำตาลนะคะ แบรนด์ Baby Bright นะคะ สี Woody ราคาถูกแล้วก็คือใช้ได้เยอะนะคะ ใช้ได้บ่อยด้วย สีของเขานะคะ คือครอบคลุมหลายโทนมาก แต่สีที่เราหยิบมาจะเป็น เอ่อ น้ำตาลนะคะ ติดความอิฐนะคะทุกคน แล้วเราก็จะแบบ slope ขึ้นไปแบบนี้นะคะ รู้สึกรักการปัดแก้มแบบนี้ไปแล้วนะคะ ปัดแก้มกึ่งๆ contour เบาๆอ่ะ เพราะรู้สึกว่ามันแบบ ไหม ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทาข้างนี้มันจะแบบหลอกตาว่าเฮ้ย ไปโบท็อกมาหรือไม่นะคะ แต่เปล่า เราทำแบบนี้ กับหน้านะคะ คือถ้ามองใกล้ๆก็เห็นแหละ แต่เราไม่ได้เน้นธรรมชาติอยู่แล้ววันนี้ ก็แบบแต่อยากให้มันมาข้างหน้ามากนะคะ ถ้ามาข้างหน้าก็แบบเกลี่ยๆแปะๆๆๆนิดนึง แล้วก็แบบ slope ไปข้างหลังแบบนี้ นี่ อืม นี่ หน้าดูแบบ ดีขึ้นนะคะ คนอื่นว่าดีขึ้นไหมไม่รู้แต่เราเห็นความต่างก็พอแล้ว จากนั้นนะคะเราก็จะยังไม่ลงแป้งนะคะ เราจะมาที่ตัวเอกของเราก่อน นั่นก็คือแบรนด์ flowerknows นั่นเองนะคะ ที่เราอยากจะมา test ทุกคนดูกันนะคะ เป็นเอ่อขอพูดอีกครั้งนะคะ อันนี้จะชื่อว่า flowerknows Moonlight Mermaid Cerise นะคะ ใช่ flowerknows Moonlight Mermaid Cerise Five Color Jewelry Eyeshadow Palette นะคะ เบอร์ห้าเอ่อ Moonlight Land นะ เป็นเมืองแห่งแสงจันทร์นะว่าไปนี่ ก็จะตรงคอนเซปต์ของเขาพอดีนะคะ เราจะมาเปิดให้คนดูกันเลยอีกครั้งนะคะ คือมีความเลอะเดี๋ยวต้องไปไล่เช็ดอีกนะ เพราะว่ามันเลอะจริงๆควรแบบเช็ดมือ ห่วงมาก ไม่มีกลิ่น เราจะมาลงเป็นแบบว่าครบทุกสีนะคะ จะลงเป็นสีเบจอ่อนๆนี้ก่อน สีติดดีมากนะคะ ทุกคนดูนะ ทาไปบางๆนะ ไม่ต้องแบบอะไรเยอะมาก ทาแบบพอเป็นเบจเฉยๆนะคะ ตัวนี้ อืม แต่สีติดดีมากทุกคนเห็นไหม ตอนที่แบบตามันแดงๆวันนี้ไม่กลายเป็นสีเนื้อไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทาเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเบอร์ สีฟ้าของเรา โอ้ย สีเจ็บจังเลย ทากลางตานะคะ แบบเกลี่ยๆให้ทั่วบางๆแบบนี้ อ่ะเหลือก็ไปข้าง <laughs> ติดนิ้วดีมาก แล้วก็คือติดหนังตาได้ดีด้วยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าหนังตาแบบ เป็นคนหนังตาแบบไม่มันแบบเรา หรือมันติดยากเงี้ย ก็อาจจะเลี่ยงการทาแป้งก่อนแบบเราก็ได้นะคะ นี่เราก็ไม่ได้ทาแป้งก่อน ก็คือแบบกลัวแป้งมันจะไปรบกวนนะ ก็เลยแบบต้องทาตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ อืม หมายถึงแบบเวลาลืมตาเงี้ยมันจะแบบปิดเลย ก็อาจจะต้องเกลี่ยขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวเบ้าตา อืม นี่นะคะ ได้เป็นสีฟ้าแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะมาเริ่มเป็นสีนี้ค่ะทุกคน ไม่เอาดีกว่า เราจะมาเริ่มจากสีแมตต์ก่อน เราจะให้สีดำตรงนี้นะคะ มันไม่ใช่ดำมาก มันจะเป็นน้ำตาลเข้มติดเทานะคะ ตรงนี้ วันไหนเบื่อๆก็ได้สีนี้นะ เป็น feel แบบ smoky eye สีนี้แบบแต่งไปทำงานได้นะทุกคนดูดิ เนี่ย แบบว่าอาจจะเป็นฟ้าอ่อนๆ แล้วก็แบบเอาอันนี้มา slope ตรงนี้มันก็จะมีความเป็นเงาอย่างเงี้ยเห็นไหม ตาดูแบบปึ๊บขึ้น พูดไม่ถูก อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ หาง ปึ๊บ ไล่อุปกรณ์ นี่ มันก็จะมีความเป็น นี่ ดูดุขึ้น อ่ะ จากนั้นเราก็จะมาที่สีน้ำเงินตัวแม่ตัวมัมรัชดาลัยเธียเตอร์ของเรานะคะ ก็ปรับ ค่อนข้างเป็นความเกล็ดใหญ่เกล็ดปลานะคะ มีความกากเพชรเลยแหละ เนื้อเนียนนุ่มนะคะ สีค่อนข้าง แอบติดตรงนี้ยากนิดหน่อยอะ หรือเพราะเราทาหลายชั้นก็ไม่รู้นะ เอาลองบิ้วเพิ่ม วางนี้ดีกว่า ต้องออกแรงกดนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้เราจะมาทาแบบระหว่างเชื่อมนะ ระหว่างสีดำกับสีฟ้าอ่อนๆของเราเราจะทาอย่างนี้ เออ เป็นบลูแบบนี้ โอเค อีกข้างก็แบบบิวเพิ่มแล้วกัน เพราะว่าเราคงจะทาเธอน้อยไปหน่อย ใกล้ finish ทุกคน ลุคนี้มันง่ายมาก เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่งตาม sense ล้วนๆ สีเงินนี่ค่อนข้างร่วนๆนะคะ มีความร่วน แล้วก็ ค่อนข้าง อ้าว คืองี้ คืองี้ คืองี้ทุกคน คือตอนที่เราบอกว่า แปะน้องอะ น้องสีเหมือนแบบร่วนๆอะ แต่พอแปะเข้าตาปุ๊บ โห สีคือ ทุกคนสีตะโกนมาก สีนี้ไม่ต้องป้ายเยอะเหมือนเราก็ได้นะ เนี่ย มันจะมีความแบบ เออ เปล่งประกายแบบเนี้ย ดูดิ เออ ก็จะแบบเกลี่ยมาตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ เออ นี่นะคะ ก็ได้แล้ว เสร็จแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จพอแบบ ข้อแรกยังไม่เสร็จ finish มาก แต่เราจะแบบไปเก็บงานรายละเอียดตรงนี้หน่อยนะ เราจะแอบทาสีน้ำเงินดีไหม มันเป็น glitter ทำไงดี มันไม่ใช่สี matte เพราะงั้น นั้นเราขอเล่นเป็นสี ดำตัวนี้นะคะ เกลี่ยอย่างงี้ อย่างงี้ เอา เอาก็แบบ ไล่สีออกมา นี่ ค่อยแบบเป็นรูปเป็นร่างหน่อยเนาะ เออ นี่ มันจะหลอกตาให้แบบดูโตอ่ะ ดูแบบ โต อ่า พอแล้วนะแม่ เก็บไว้ใช้เปิดเทอมยาวๆ คือลุคเนี้ย เราได้แรงบันดาลใจมาจากนางแบบของ Flower Knows นั่นแหละนะคะ ที่เขาบอกว่าโฆษณาลิปสีหนึ่งนะคะ ที่เราก็ซื้อมาเหมือนกัน คือพอแบบเห็นใช่ป่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะ แต่งหน้าตามเขาบ้าง แต่เขาก็ไม่น่าจะแบบใช้คอลเลกชันนี้นะ เขาน่าจะไปใช้คอลเลกชัน Little Angel ของเขานั่นแหละ เพราะว่า เขาคงอยากจะแบบอะไรวะ เวลา present เขาก็อยากจะ present แบบคอเดียวกันเนาะ อืม ต่อมาที่ เอ่อ Sis to Sis นะคะ ที่แบบ อันนี้แท่งใหม่นะคะ แท่งเก่าหมดไปแล้ว เราจะแบบ ทาแบบเฉี่ยวขึ้นไป จริงๆอ่ะ พอไม่มีกระจกแล้วมันแอบลำบากนิดนึง เฉี่ยวไม่พอค่ะ ดึงมา ดึงขึ้น พอดูแบบในนี้มันไม่ค่อยสวยเลยอะเพราะงั้น เราคงต้องพลีชีพเธอแล้วล่ะ ดึงไม่ได้อะ ฮือ ไม่กล้าดึง ก็จะแบบถูๆไถๆไปนะคะ ไม่ได้อะ หรือว่าเขามีวิธีดึง โอเค แกะได้แล้วนะทุกคน โอเค ลอกมาแล้ว โอ้ พังเชียว เอาล่ะ เราจะมาถมเธอ โอ้โห มัน มันได้ คือกรีดจะไปตรงนี้แล้วนะคะ แบตก็จะหมด อ่ะ ใกล้เสร็จแล้ว นี่ เราไปต่อกันที่มาสคาร่ากันเลยค่ะทุกคน เย้ สามารถซื้อของแต่งตามเราได้นะ แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ adapt ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบตามทุกชิ้น เราจะมาปัดมาสคาร่ากัน ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก ก็จะแบบทำให้มันมีความ slope ไปข้างๆนะคะ เพราะเราอยากได้ตาเฉี่ยวเนาะ ขอยืมเธอหน่อยนะ โอเค นี่ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะ ไม่ได้แบบตั้งขึ้นอย่างนี้ แต่แบบจะเป็นการแบบดึงไปทางซ้ายแบบนี้ นี่มันก็จะมีความแบบหนีมาอยู่ข้างนี้นะคะ ตามันก็จะดูแบบมีความเฉี่ยวดูดุเนื้อ matte ของเขาทำมาได้ดีนะคะ glitter ก็คือจึ้งอะ แต่มันไม่ใช่ glitter ที่ดูธรรมชาติอะ เพราะงั้นใครที่อยากได้งานธรรมชาติอาจจะต้องไปคอลเลกชันอื่นนะคะ หรือไม่ก็ เออ ดูรีวิวกันด้วยนะ เพราะว่าบางทีบางสีมันอาจจะดูธรรมชาติแต่ทาจริงอาจจะเพี้ยนอะไรเงี้ย แล้วนางแบบเขาก็มีหลากหลายอะ ไปดูได้นะคะ แต่อย่างว่าแหละดูรีวิวอะมันอาจจะไม่ได้เป๊ะเท่าลอง test หรือดูรีวิวจากผู้ใช้ทางบ้านจริงๆ เพราะอย่างว่าแหละทั้งกล้องทั้งสีผิวทั้งแสงนะคะ เป็นปัจจัยที่ทำให้แบบเออกล้องอะมันอาจจะแบบไม่ได้ตรงเป๊ะเวอร์นะคะ นี่ แล้วเราก็จะมาใช้เป็น flowerknows นะคะ ตัวนี้อีกเช่นกัน ชื่อรุ่นว่า เอ่อ เอ่อ Little Angel นะคะ ซึ่งเราชื่อสีเป็น เอ่อ ศูนย์ ซี ศูนย์ เก้า นะคะ Devil Angel Dark Angel Devil Angel มาจากไหน มองไม่เห็นตัวเล็กนะคะ นี่ กลิ่นเหมือนช็อกโกแลต คือแบบ มันดีมาก รักชูมาก เออ นี่ค่ะ เรามาทากันเลย แอบทาลิปมันมาแล้วนะคะ สังเกตนะ ทาแล้วเป็นขุยเนื้อมันจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ แต่เนื้อนุ่มมากนะ แล้วก็หอมมากด้วย เนื้อมันไม่ได้เรียบเนียนนะคะทุกคนอะคือต้องมีเกลี่ยนอกรอบนะคะทุกคน แบบว่า เนื้อมันไม่ได้เนียนในรอบเดียวที่ปาด ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เออ แล้วก็เกลี่ยเอานะคะ เนื้อมีความโคลนๆฟุ้งๆนะคะทุกคน อืม นี่ค่ะก็ finish แล้วนะคะ เราไม่ทำอะไรกับคิ้วทั้งนั้น ใครจะทำก็ทำ แต่เราไม่ทำ ไม่ชอบเขียนคิ้วดูแบบเป็นลุคที่ชอบมากนะคะ อีกลุคหนึ่งเลยทีเดียว รู้แล้วลืมอะไร ลืมทาแป้ง ก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวเดิม อืม แปะป้าบนิดหน่อย ขยี้ทั่วมือแล้วก็ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้ว แต่อาจจะมี glitter หลงมานิดหน่อย เพราะว่าเผลอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลุค อะไรไม่รู้ลืมไม่เก๋เลย เราก็ต้องมีเพิ่ม ออปชั่นเสริม เพื่อความเก๋ของเรา แต่คือแต่คือถ้าแต่งตาขนาดนี้แล้วใส่แว่นกันแดดจะทาตาทำไมวะ <gasps> จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเครื่องสำอาง Flower Knows คร่าวๆนะคะ แล้วก็ตัวอื่นๆด้วยนะคะ สลับกับการแต่งหน้านี้ อืม ก็ ชอบลุคนี้นะคะ รู้สึกดีกว่าที่คิดด้วยซ้ำนะคะ รู้สึก ประทับใจเครื่องสำอางของเขานะคะ คือแบบ มันดีนะคะ แล้วก็คือสมราคาทั้งแพ็กเกจ อายแชโดว์นี่คือแบบ เผื่อใจไว้แล้วนะ กลัวแบบเนื้อไม่ดีอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายคือมันดี นะคะ ส่วนตัวนี้ก็แอบ fail นิดหน่อย คือเขาจะมีความเป็น clay clay เนื้อมีความแป้ง มีความเกาะเป็นก้อนนะคะ แต่คือเนื้อมันนุ่มมาก แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่เนาะ ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ เนื้อคล้ายๆ โฟร์ ยู ทู รุ่นแบบว่า ไอ้แท่ง matte ๆที่เป็นแป้งนะคะ ไอ้ powder kit นะคล้ายๆเลยนะทุกคน เนื้อคล้ายๆกับตัวนั้นนะคะของ โฟร์ ยู ทู แต่ตัวนี้มันจะมีความแอบ มีความ matte กว่านะคะ โฟร์ ยู ทู มันจะมีความมีความครีมกว่า อืม นี่นะคะ ลุคก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่ถ่ายอีกรอบหนึ่ง feel แบบแอกแอกอะแบบ อุ๊ยไม่ตั้งใจทาอะไรเงี้ย โอเค ก็ขอจบคลิปวิดีโอแต่งหน้าไปมหาลัยลุคใหญ่สาวแซ่บตัวแสบของเรานะคะ เป็นงานแต่งหน้าลุคปีสี่ที่ชอบมากนะคะทุกคน นี่ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ได้นะ หรือแบบพูดคุยกันได้นะคะทุกคน รู้สึกว่าช่องมันจะเงียบเหงาเกินไปแล้ว ก็บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เย้ จบแล้ว